เงินสินสอดธรรมดาจะได้กลายเป็นเงินมงคล ผู้บ่าวสาวจะเก็บเงินมงคลไว้ ในอนาคตทำการค้าเอาไปรวมกับเงินทุน การค้าจะได้เจริญรุ่งเรือง เงินทุนกลายเป็นเงินมงคลด้วย อ่าส่งมาครับ นี่ครับ เงินสินสอดธรรมดาตอนนี้กลายเป็นเงินมงคลแล้วครับ อ่าพักไว้ก่อน ลำดับต่อไป ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกคู่บ่าวสาวจะทำการมั่นหมายกันด้วยการสวมแหวนอ่าหยิบแหวนเลยครับเจ้าบ่าว อ่าโชว์ช่างภาพก่อน เจ้าสาวชี้ ของช้างเจ้าบ่าวก็สู้ๆไง อ่ามองกล้องชี้มองกล้อง ตาจิกกล้อง อ่าครับหยิบนะครับองค์ไหนที่จะสวมให้น้อง เอากล่องวางไว้ตรงนี้อ่ะหยิบแหวนออกไป เอา หยิบแหวนมา อ่าแล้วก่อนที่เจ้าบ่าวจะสวมแหวนให้เจ้าสาวต้องไหว้กราบตักเจ้าบ่าวก่อนขอบคุณก่อน เจ้าบ่าวตบตากเจ้าบ่าวตบตาก กราบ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  ปวดหัวเลย อ่าเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเขาเล่นท่านี้ อ่า วันนี้ครับประคองมือน้องค่อยๆช้าๆช้าๆอ่าค่อยๆบรรจงสวมแหวนน้อยให้กับเจ้าสาว อ่าเจ้าบ่าวมาเจ้าสาวแล้วครับปรบมือครับ จับเท้าไว้ฮะทำภาพจะเข้ามาโคลสอัพ
อยากกล่าว
แล้วก็ยิ้มอีกครั้ง อ่าครับกราบที่ใจงามๆเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งกราบที่ผม นี่ขอบคุณค่ะ
หัว
อ่าแลกแหวน
พรุ่งนี้ไปกราบมันนะ
อ่าแลกแหวนส่งแหวนให้ให้น้องฝ้าย น้องฝ้ายโชว์ช่างภาพก่อน น้องโอชี้เลย ไม่ใช่ หยิบแหวนน้อง
ชี้แหวนเนาะ
หยิบแหวนออกมาเออเอากล่องมาใส่นี้อ่าแล้วก็โชว์ช่างภาพน้องโอชี้บ้างชี้บ้างแม่ของช้าง แล้วก่อนที่น้องฝ้ายจะสวมแหวน น้องโอ
กราบไหว้
<laughs> ไม่หลงกล อ่ะประคองมือเจ้าบ่าวโอ้โหมือมหาเศรษฐีค่อยๆบรรจงเจ้าสาวหัวเราะใหญ่อ่าค่อยๆบรรจงสวมแหวนให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวประมาณเจ้าบ่าวแล้วปรบมือครับ แต่ค้างไว้ค้างไว้แล้วเอามือออกเอามือบังอ่ะเชิญเจ้าภาพเข้าไปโค้ดอัพครับ อ่ะยิ้มให้กล้องขอสักจังหวะมองกล้องยิ้มเออ แล้วเบาขอบคุณครับ <laughs> ไม่หลงกล อ่ะต่อด้วยใส่ทองมั่นอ่ะเชิญครับ อันนี้เป็นธรรมชาติเลย ใส่ทองมั่นจะใส่แบบไหน ช้าๆฮะเนิบๆช่างภาพจะได้ถ่ายทัน อันนี้เป็น สร้อยคอนะครับอ่า ร้องให้เจ้าสาว เราจะได้ภาพครบนะครับสวมแหวนมั่นและใส่ทองมั่น เป็นภาพบังคับ ต้องมีครับ